หารูปไม่เจอตอนเนี้ย รูปอยู่ไหนอะ ใช่เปล่าวะใช่นี้ป่ะใช่ดิ โอ้ยอ่ะไม่เจออะ ที่ไหนอะ อ๋อนี่ไง ช่วย ตลกไป ว่าแต่หน้าได้ไหมว่าแต่หน้านะ เดี๋ยวจะตกใจในฝีมือจิตรกรเนยน้อย ทำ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  ฮ่าฮ่าทายออกไหมว่าคือใคร เรียบร้อย วาดให้แล้วนะคะตามที่ทุกคนขอมา ประมูลเหมือนคราวที่แล้วเราก็ประมูลใช่ไหมคราวที่แล้วละ50 ตังค์ ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจตัวเองมากเลย ขอบคุณ ทุกคนมากนะคะที่วันนี้ มาดูหนูวาดรูปแล้วก็มาชื่นชมในผลงานของหนูหนู ปลื้มปิ่มแล้วขอบคุณทุกคนมากจริงที่ทุกคนแบบว่า นั่งเฝ้าหนูเห็นความพยายามของหนูแล้วก็คอยให้กำลังใจหนูตลอด ที่หนูวาดรูปอยู่ หนูปลื้มปิ่มและมีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> เก่งเนยเก่งมาก